ออกมาด่าครอบครัวตัวเอง แล้วก็ออกมาหลุดออกมาทวงเงินนะครับนะพ่อแม่ตัวเองหลายอย่างวันนี้นะครับก็ ขอจัดหนักจัดเต็มแล้วกันนะครับวันนี้นะครับใครไม่เกี่ยวหลบไป นะครับวันนี้หมูขอจัดหนักจัดเต็ม ก่อนที่จะเข้าสู่นะครับนิทานเนาะ นะครับก็ขอประกาศก่อนนะครับเนาะขอประกาศถึงพ่อแม่ทุกคนนะครับ พี่ระดาสวัสดีครับพี่พีเคสวัสดีครับก็ประกาศถึง พ่อแม่ทุกคนเลยที่อยู่และสดอยู่ที่เป็น FC เขาบอกจะแล้วด้วยนะครับนะช่วงนี้นะครับต้อง save ผมด้วยนะครับต้อง save ผมด้วยก็ท่านใดที่เข้ามานะถ้าเป็น FC ผมมาเขาจะรู้นะครับก็อย่าไปคอมเมนต์นะครับชื่อบุคคลที่3หรือชื่อใครในช่องผม นะครับก็ให้ทุกคนเข้าใจเนาะเพราะว่า นะครับเกี่ยวค่ะไม่หลบจะพังจะฟัง นะครับ ก็ประกาศถึงทุกคนนะครับใครที่อยู่ในช่องผมนะครับที่เป็น FC ผมเนี่ยจะรู้ครับว่า ผมเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะชี้แจงให้กับทุกคนได้ทราบช่วงนี้ต้อง save ผมนิดนึง เพราะว่าผมได้รับทราบข่าวมาว่ามันจ้องจะฟ้องผมแบบเงียบๆมันก็จ้องจะเก็บข้อมูลสะสมแต้ม นะช่วงนี้มันก็เกลียดผมกับไอ้ไหลพระนครนะครับมันก็เกลียดเป็นสองช่องที่มันเกลียดที่สุด นะครับที่มันพยายามที่จะหาเรื่องฟ้องอยู่นะด้วยความที่มันมีความแค้นส่วนตัวเรื่องการร้องเรียนป่าละเมาะด้วย นะครับแล้วก็ได้มีการ ไปพูดถูกจุดมันระหว่างมันกับไอ้ช่างวอด้วย นะก็ต้องให้ FC ทุกคนนะครับนะเขาเข้ามาคอมเมนต์แห้งเนี่ย ก็ต้องระวังด้วยนะครับไม่อยากให้ FC เดือดร้อนต้องมาเป็นพยานนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้แม่ๆทุกคนนะครับนะ save ด้วยนะครับนะก็อย่าไปคอมเมนต์ ชื่อบุคคลที่3นะครับนะครับบางคลิปบางอะไรผมก็จะปิดคอมเมนต์นะครับทุกท่าน ผมก็จะปิดคอมเมนต์เพราะว่าผม save FC ผมเป็นห่วง FC นะครับแต่ว่าบางคลิปบางไลฟ์ผมก็ไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่ามันเป็นนิทาน นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนเข้าใจนะครับนะพี่อุบลสวัสดีครับ นะครับ ใครเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะครับขอหัวใจ3ดวงครับเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกัน นะเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันต่อขยี้ต่อไม่รอแล้วครับ ขยี้ต่อไม่รอแล้วนะครับนะไทยๆสวัสดีครับ นะใครเข้าใจว่าอย่าเข้าคอมเมนต์ที่คนที่3คือคอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์ได้แต่ว่าอย่าไป มาขึ้นลงขึ้นศาลนะครับก็ต้องผมก็ save FC ผมด้วยนะครับเพราะผมก็เป็นห่วง FC ด้วย นะครับนะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมามันเป็นเพียงแค่นิทานเรื่องสมมุตินะครับ ช่องผมอย่ามาเอาแน่เอานอนในช่องผมนะครับนะเพราะผมเล่านิทานที่นิทานมันมาจากเขาโครงเรื่องจริงในอาจารย์นิยายบางเรื่อง พิทยานันท์ครับขอหัวใจ3ดวงครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรส ในการรับชมรับฟัง ใครเข้าใจว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นนิทานขอหัวใจมา3ดวงครับ ขอหัวใจมา3ดวงเพื่อยืนยัน ว่าสิ่งที่ไอ้ขาหมูพูดต่อไปนี้ เป็นนิทานครับ นะครับเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ขาหมูพูดต่อไปนี้เป็นเพียงนิทานของหัวใจ3ดวงครับ คอมเมนต์แบบนิทานไม่ได้เหรอคอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์ได้ครับแบบนิทานคอมเมนต์ได้ครับ แต่ก็จะไปพิมพ์ชื่อบุคคลที่3ด้วยกันเพราะว่าก็ต้อง save เจ้าของช่องแล้วก็ต้อง save ตัวเองด้วยผมเป็นห่วง FC ไอ้ผมไม่กลัวหรอกผมจะอะไรไงผมไม่กลัวแล้วก็ FC ครับหัวใจแค่3ดวงครับถ้าเกิน3ดวงเนี่ย AI มันจะดีด กระดิ่งของ FC ออกนะครับเวลาผมลงคลิปอะไร เวลาผมทำอะไรมันจะไม่เด้งไปหา FC เพราะฉะนั้นก็ขอแค่หัวใจ3ดวง FC ครับ FC ครับวันนี้นะครับเราได้เห็นอาการพฤติกรรมของอีดำ ครับ อย่างหนักไหมครับวันนี้2ไลฟ์ฟ้า2ไลฟ์เลยเห็นไหมครับแม่แม่สวัสดีครับ FC เห็นอะไรไหมครับ ถ้ามีใครไปจี้ตรงจุด หรือพวกเราไปจี้ตรงจุดอีดำจะดิ้นครับ อีดำจะดิ้นครับ นะครับ FC ครับวันนี้ครับสิ่งที่ผมขยี้เนี่ยมันตรงจุดอีดำหลายพระนครขยี้เนี่ยตรงจุดอีดำแล้วใครหลายๆคนตรงจุดอีดำจนทำให้อีดำสะบะแตก เนรคุณ นะครับ FC ผมฟันธงเลยนะครับว่า อีดำกับช่างวอนะครับแอบกินกัน แอบกินกันครับป้าสจีสวัสดีครับ แอบกินกันนะครับแล้วสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะฮะเล่านิทานมาเนี่ยนะครับ FC อย่าลืมไอ้ช่างวอนะครับผมได้เรียบเรียงไทม์ไลน์ไอ้ช่างวอแล้ว นะครับไอ้ช่างวอนี่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ นะครับช่างวอนี่ครับน่าเป็นห่วงที่สุดณตอนนี้ นะครับ ช่างวอไม่หลุดครับแต่อีดำหลุดแทนช่างวอ นะครับใช่ครับพี่ปีไก่สองคนนี้แอบกินตับกันนะครับพี่เพียงฟ้าสวัสดีครับ วันนี้ FC ครับไอ้สองคนนี้นะครับอีดำนะครับตอนนี้ก็ ฟาดงวงฟาดงาอย่างหนักนะ ออกมาพูดเรื่องอะไร FC ครับนางอีดำนะครับวันนี้ครับสติหลุดไปแล้วในนิทานเรื่องนี้ครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน นะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานตอนนี้ FC ครับฟิลขาดออกมาเล่นผัวครับ ออกมาเล่นผัวเก่าพี่หนึ่งสวัสดีครับตอนนี้นะ FC ครับอีดำนะครับ ออกมาเล่นผัวเก่าแล้วนะครับออกมาฟาดผัวเก่าแล้วนะครับ ทำไมอีดำถึงฟาดผัวเก่า FC รู้ไหมครับ ใครอยากรู้ขอใจสามดูครับว่าทำไมตอนนี้อีดำต้องฟาดผัวเก่าครับ นะครับ นะ ใครอยากรู้ของใจสามดูครับ เอะใจกันไหมครับ ทำไมอีดอกกระพือตัวนี้นะครับ ต้องออกมาฟาดผัวเก่า ฟังนะครับ FC ครับ นะครับ เราไปจี้ถูกจุดมัน เราไปจี้ถูกจุดมันครับ เลยทำให้มันดิ้น ทำให้มันพล่าน นะครับพวกเราหลายๆช่องออกมาจี้ถูกจุดมัน เก็บทรงไม่ค่อยอยู่บวกด้วยว่าวันที่13เนี่ยนะครับ รอดยาก นะครับรอดยาก และที่สำคัญนะครับเรื่องผัวเก่ามันเนี่ย กับไอวอเนี่ย FC ฟังนะครับ ก่อนที่มันจะเลิกลากันเนี่ยสายข่าวรายงานมาว่าก่อนที่มันจะเลิกลากัน ผัวเก่าอีดำนะครับสายลับส่งข่าวมานะครับ ในฐานเรื่องนี้พี่นวลรักสวัสดีครับสายข่าวส่งข่าวมานะครับก่อนที่ อีดำจะเลิกกับอดีตผัว อดีตผัวมีปัญหากับไอ้ช่างวออย่างหนักครับ ถึงขั้นจะชกต่อยกันครับ FC ครับนี่แหล่งข่าวรายงานมาครับ แหล่งข่าวรายงานมานะครับว่าตอนที่เลิกกับผัวใหม่ๆอดีตผัวจะบุกไปต่อยไอ้ช่างวอครับอีดำห้ามไว้ครับแต่อีดำปิดข่าวจริงหรือไม่จริงมึงออกมาตอบกูอีดำ จะต่อยกันครับ สายข่าวรายงานมาจะต่อยกันนะครับ อดีตผัวอีดำกับไอ้ช่างวอจะต่อยกันนะครับอีดำห้ามไว้นะครับจริงหรือไม่จริงอีดำครับสายข่าวรายงานมาครับ กูขยี้ต่อไม่รอแล้วนะครับใครจะไปขยี้เรื่องคดีฟงคดีฟาร์มขยี้ไป กูขอขยี้เรื่องชู้กูชอบชู้ นะกูชอบตำนานกูชอบเรื่องตำนานใต้สะพาน กูชอบเรื่องรักใคร่ๆกูชอบเรื่องขยี้สันดานชาติหมาของคน นะส่วนเรื่องคดีนั้นปล่อยให้คนอื่นขยี้ไป ผมขอขุดประวัตินะฮะไอ้รักสามเศร้าตำนานรักใต้สะพานนี้สักนิดนึง นะครับมีสายรายงานมาว่า ตอนที่อีดำจะเลิกกับผัวนะครับผัวนะครับจะมาต่อยไอ้ช่างวอเพราะอะไรพี่ครับ ไอ้ช่างวอนะครับได้ไปปั่นเมียตัวเองเมียกลับไม่ฟังผัวเสือกไปฟังไอ้ช่างวอครับเอ๊ะไหม เอ๊ะไหมครับ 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 อีดำกลับปกป้องชู้ครับ กลับไม่ฟังผัวตัวเองครับผัวตัวเองก็โมโหครับสาวนครพนมสวัสดีสวีดัต ออกมาปกป้องชู้ครับ ไม่ฟังผัวตัวเองครับหน้ามืดตามัวครับเมื่อเจอลำมันไอ้ช่างวอเข้าไป วันนั้นนะครับวันที่เลิกลากันนะครับไอ้ช่างวอไปปั่นอีดำว่า ไอ้หนุ่มรถไถนะครับพาแอดมินมาที่คอกแบะแบะแบะ แล้วทีนี้ครับอีดำก็ด้วยความที่หึงหวง โทรไปต่อว่า สุดท้ายอดีตผัวจับได้ว่าคนที่บอกคือไอ้ช่างวอ โมโหครับเอาปืนเหน็บเอวมาเดินทางจะมาหาช่างวอ อีดำโทรด่าชะงักเลยครับ อีดำปกป้องชู้ครับ ไม่ฟังผัวตัวเองครับ